สวัสดีครับผม อีสาน My Souls นะครับ วันนี้ก็ พาเที่ยวธรรมชาตินะครับ จะไปดู กล้วยด่าง นะครับบนเขาแล้วก็ ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมีอยู่สองบ่อข้างบนนะครับบนเขาอยู่นะครับวันนี้ จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ น้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ต้นกล้วยนะครับ กล้วยป่านะครับ ใบด่างสีแดงนะครับ ต้องไปดูนะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เป็นไงบ้างครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ถึงจุดพักพักแรกนะครับถึงจุดพักแรก นี่ครับแกนนำ <laughs> มันไม่ง่ายเลย เป็นโรงรีดยางนะครับอยู่บนเขาของชาวบ้านนะครับ ก็ดูจากสภาพแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้เอานี่นะครับ กระสอบ กระสอบยางนะครับที่เขา แกะไว้ ที่ชาวบ้านขึ้นมากรีดยางนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลย เพิ่งกรีด วิถีชีวิตนะครับภาคใต้นะครับอันนี้ที่ จังหวัดปัตตานีนะครับอำเภอปะนาเระนะครับ ก็ เป็นการทำสวนยางซะส่วนใหญ่นะครับสวนยาง ส่วนปลูกข้าวก็ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ สวน ส่วนมากก็จะเป็นสวนพร้าวนะครับ ฤดูกาลที่นี่นะครับมีแค่สองฤดูนะครับ หน้าฝนนะครับ ฝนแปดเดือนนะครับ แล้วก็หน้าร้อนอีกสี่เดือนนะครับไม่มีหน้าหนาว ไกลแล้วไม่ไกลนะ อันนี้ออกบ่อทองบ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อแรก อ๋อบ่อแรก จะมีสองบ่อนะครับบ่อทองบ่อแรกนะครับบ่อที่สองก็บ่อใส นะครับที่คลิปที่แล้วนี้ที่ เราเอาพระขึ้นมานะครับ พากัน ได้บุญกันทั่วหน้านะครับ นี่เลยอันนี้อันนี้บ่อแรก นะครับก็มาถึงนะครับบ่อแรกกันแล้วนะครับ เป็นบ่อทองนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับกล้วยป่านะครับอันนี้เป็นกล้วยป่านะครับไม่รู้พันธุ์อะไรอาจจะเป็นกล้วยป่าลูกเล็กนะครับด่างแดงนะครับนี่ไม่อะไรนะพี่ต้าเออด่างแดงนะครับ
ด่างแดงอันนี้เป็น
ด่างแดงพันธุ์ของมันนะครับด่างแดง ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะครับแล้วก็เยอะแยะนะครับมากมายเป็นบ่อแรกนะครับเข้ามาดูก่อน นี่ชื่อว่าบ่อทองนะครับบ่อ อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อทองนะครับบ่อแรกค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับอันนี้เป็นบ่อ
เห็นนั่น
อ๋อบ่อหินนะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับนี่
ไม่เคยเห็น
ต้นนิดเดียวต้นอะไรพี่ทุเรียน เป็นทุเรียนอายุราวๆประมาณ สองร้อยกว่าปี
สองร้อยกว่าปีครับต้นนี้
นะครับต้นทุเรียน
ดู
เทียบไซส์กับคนนะครับ ที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับดู คนตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่ต้นไม้ เป็นต้นทุเรียนนะครับผมก็ไม่เคยเห็นต้นทุเรียนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเดี๋ยวพาไปดูลูกทุเรียนกันนะครับว่าลูกที่มันหล่นนะครับนี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันทุเรียน ลูกเล็กนะครับดูดูสังเกตที่ลูกนะครับแค่นี้เอง
โอ้
มีรอย รอยอะไรแทะไม่รู้
กระลอกกระลอก
กระรอก นะครับ
กระแตกระแต
นี่ก็ งอกงอกแล้ว เราจะ ไปบ่อที่สองนะครับบ่อแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับบ่อทองนะครับ ดูสภาพการขึ้นนะครับแต่ละคน สุดสุดจริงๆ บรรยากาศนะครับอันนี้ก็เป็นทางลาดชันมากเลยนะครับนี่ก็ ห้าสิบหกสิบองศานะครับที่ขึ้นมานะครับก็มีโขดหิน นี่ก็เป็น
ถ้าถ้าไม่มีอะไรกินแสดงว่า มันมี
ดมดูเอาดมบ้าง ดมดู เฮ้ยเห็นปะ
อืม
เห็ดปวกเลยด้วยเนี่ย
หมดที่จอยอยู่วะ
เห็นไหมดู
มันชื้นเฉยๆพี่
เท่ากับฝ่ามือ แค่มัน
นี่ ต้นละร้อย
ด่างแดง
กระด้างยุ่ยมึงมึงมึงเมมันนี่ เมมัน
นี่ครับต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ต้นนี้สวยนะครับ
เออนี่ได้นี่นี่นี่
ด่างนี่สวยนะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเอาอยู่
อันนี้กล้วยไข่เหรอ
ครับก็อันนี้ได้นะครับ ด่างด่างไหมด่างนะครับแต่โตไป ไม่รู้จะด่างหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะครับแต่ว่า สวยดีนะ อ่ะดู สามต้นนะครับอันนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับบ่อ บ่อไส้นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สองนะครับเราจะพักกินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะครับก็ใครขึ้นมาก่อนก็ต้องไหว้อันนี้ก่อนนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำที่นี่นะครับเป็น หลวงพ่อท่านบี้นะครับ ขออนุญาตแล้วก็ ขอพรนะครับตรงนี้นะครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับก่อนที่จะกินข้าวนะมีน้ำกับข้าวของ
เขานี่เราเขา
นี่พื้นที่ ข้าวเหนียว
คอกควายนี่เรา
ที่นอน ที่รั้ว สวนกูแปะ เมื่อเช้าจันกูเมื่อเช้าเนี่ยรายการซิโร่
หลังจากอิ่มข้าวแล้วนะครับเราก็จะไป เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะครับที่บ่อไซนะครับบ่อที่สองครับ บ่อก็จะคล้ายๆกับบ่อที่หนึ่งนะครับ นี่ก็
ต้นไทรนอนอยู่
ค่อยๆตักนะพี่มันจะขุ่น
อ๋อ มืดมืด
มืดมืดมืด ไม่ลึกมากนะครับ อ่า โอ
ตักครั้ง้เดียวเต็มขวดพอดีครับ
อ่า
ถือว่าคนมีบุญ
<laughs> เดี๋ยวดูคนนี้นะครับคนนี้ <laughs> เอามีไหว้ด้วย <laughs> กล้วยป่านะครับเห็นไหมเห็นรูปไหมครับนี่นะครับผม
อันนี้บ่อ
เอาลงมาแล้วนะครับกล้วยป่า
จากกว้างๆอันนี้ไอ้กระแสกว้าง เออไม่ได้
ดมดูอ๋อเหมือนกล้วยหอมครับดำๆเม็ดมัน
ต้องรออีกสักพัก
หลังจากนี้เราก็ตักน้ำเสร็จแล้วเราก็จะลงไปนะครับใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะไม่เหมือนขึ้นมาขึ้นมาใช้เวลาสี่สิบนาทีครั้งนี้เราจะลงอีกทางหนึ่ง ทางใหม่นะครับอันนี้อาจจะตรงแล้วก็ชันกว่าเดิม คลิปนี้ก็พามาดูธรรมชาตินะครับก็เป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นนะครับขึ้นมา ก็สมคุ้มค่ากับความเหนื่อยนะครับที่ขึ้นมา ก็มีทั้ง พระนะครับมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหลายๆอย่างนะครับคุ้มค่าที่เราขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับช่องอีสาน My Souls นะครับก็ ถ้าอยากให้ไปไหนนะครับคอมเมนต์มาเลยด้านล่างนะครับคอมเมนต์มาเลย แล้วก็จะไลฟ์สไตล์ก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นการใช้ชีวิต ประจำวันนะครับ อันนี้อยู่ภาคใต้นะครับภาคใต้ก็จังหวัดปัตตานีนะครับก็ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับก็มีสิ่งที่น่ากลัวบ้าง เป็นบางอย่างนะครับส่วน บรรยากาศนะครับก็น่าอยู่มากเลยนะครับก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับทำนาปีละสองถึงสามครั้งนะครับก็ มีน้ำคลองนะครับไม่เคยแห้งนะครับมีน้ำคลองไหลมาจากเขื่อนบางลางนะครับ จังหวัดยะลานะครับเป็นน้ำคลองไหล มาแบบ ทั้งปีตลอดปีนะไม่เคยแห้ง นะครับอุดมสมบูรณ์มาก ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ